สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมะลิวัลย์ อสังหานะคะ วันนี้พบกับอ้อมนะคะ วันนี้อ้อมก็จะพาลูกค้ามาดูที่ดินนะคะ วันนี้ก็จะมีที่ดินอยู่สองล็อกนะคะ คือแปลง ดี หนึ่ง และ ดี สอง นะคะ ที่ดินตั้งอยู่ที่ตำบลเด่นใหญ่อำเภอหันคาจังหวัดชัยนาทค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเส้นทางกันเลยนะคะ อ่าเราพามาดูทางเข้าแปลงที่ดินกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นสี่แยก เด่นใหญ่นะคะอบตเด่นใหญ่ค่ะ
ลอง
ก็จะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านี้นะคะ ด้านหน้าก็จะมีของขายเป็นร้านอาหารตามสั่งร้านส้มตำเงี้ยค่ะ แล้วก็เลี้ยวซ้าย
จับ จี พี เอส นี่ได้เลย
ค่ะ ลูกค้า สะดวกจับ จี พี เอส มาที่อบตเด่นใหญ่ได้เลยนะคะ จากแปลงที่ดินมาอบตเด่นใหญ่จากที่เราจะไปนะคะ ประมาณ เก้าร้อย เมตร ที่ดินอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ตรงนี้จะเป็นอบตเด่นใหญ่ โอเคค่ะ ขับตรงตามทางนี้ไปเลยนะคะ
เก้าร้อยเมตร
เก้าร้อย เมตรค่ะ แปลงที่ดินของเราก็ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
อ๋อ
อยู่ด้านหน้านี้เองแล้ว อยู่ฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ ฝั่งซ้ายมือเนี่ยค่ะ ที่ปลูกมันอยู่นี่
โอ้ อย่างหน่อยเดี๋ยววะ
นี่นะคะ เดี๋ยวเราลงไปดูข้างล่างกันเลยนะคะ ค่ะ แปลง ดี หนึ่ง และ ดี สอง นะคะ แปลง ดี หนึ่ง ก็จะมี สองไร่สองงานนะคะ แปลงละ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท แปลง ดี สอง สองไร่สองงาน สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทเช่นกันค่ะ โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะคะ
เฉลี่ยแล้วไร่ละ
เฉลี่ยแล้วไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ถูกมากๆเลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้ห่างน้ำห่างไฟประมาณ สามร้อยยี่สิบ เมตรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแนวเขตกันนะคะ หน้าที่ดินแปลง ดี หนึ่ง นะคะ น่าจะกว้างประมาณ สามสิบเอ็ด เมตรนะคะ ด้านขวามือของอ้อมนะคะ ก็จะยาวไปประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชี้แนวเขตกันว่าประมาณนี้
ตรงนี้ เนี่ยต้นเนี่ย เออ
อ๋อ ต้นมะกอกใช่ปะ
อ่าประมาณนี้ ประมาณนี้อ่ะ
ประมาณนี้ แนวเขตข้างหลังก็จะต้นไม้ใหญ่แนวนู้นเลยนะคะ พี่ต้นชี้
อ่าต้นไม้ใหญ่นู่นนะครับ อ่าด้าน ขวามือ
ใช่ค่ะ ขวามือ
ยาวเท่าไหร่
ยาว หนึ่งร้อยสามสิบแปด เมตรนะคะ ส่วนฝั่งซ้ายมือทางนี้นะคะ ริมฝั่งนี้ก็จะยาวที่ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรค่ะ ส่วนด้านท้ายที่ดินจะ อ่า กว้างประมาณ
ยี่
ยี่สิบหก เนาะ
อ่า ยี่สิบหกเมตร
ใช่ไหมยี่สิบหก เมตรค่ะ เดี๋ยวเราไปดูแปลงดีสองกัน
หน้าที่ดินสามสิบเอ็ดเมตร
หน้าที่หน้าที่ดิน สามสิบเอ็ด เมตรนะคะ แนวนี้สามสิบเอ็ดเมตร
อ่าที่ดินหันหน้าไปทาง
ที่ดินหันหน้ามาทางทิศตะวันตกนะคะ เดี๋ยวเราไปดูแปลง ดีสอง กัน หน้าที่ดิน เดี๋ยวเราเดินไปถึงก่อนกัน ที่ดินติดถนนคอนกรีตนะคะ คอนกรีตก็ประมาณ แปด เมตรเนาะ ใช่ไหม
อ่ะ
อ่ะ
มันจะโล่ง
ตรงนี้นะคะ ดีสอง แปลง ดีสอง แนวเขตจากตรงนี้ไปตรงเห็นต้นไม้ ค่ะ แปลง ดีสอง นะคะ น่าจะกว้างประมาณ ยี่สิบสอง เมตรนะคะ ส่วนฝั่งด้านขวามือของอ้อมนะคะ แนวนี้นะคะ กว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตรนะคะ
ยาวยาว
ยาวใช่
อ่าลึก
ยาวลึกนะคะ หนึ่งร้อยสี่สิบ เมตร ส่วนฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ ของแปลงที่ดินจะยาวไปประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด เมตร ส่วนฝั่งด้านซ้ายมือนะคะ มีทางสาธารณะตลอดแนวที่ดินเลย ทางสาธารณะด้านข้างกว้างประมาณ
อ่า
แปด เมตรนะคะ
อ่าด้านหลังที่ดินกว้างเท่าไหร่
เดี๋ยวเราดู หน้าที่ดินกว้าง ยี่สิบสอง
ด้านหลัง ด้านหลัง
ด้านหลังกว้าง สามสิบ เมตร ด้านหลังจะกว้างกว่าด้านหน้านะคะ
อ่า
ลักษณะดินเป็นดินร่วนปนทรายและมีหินเม็ดเล็กๆนิดหน่อยค่ะ ประมาณนี้ เดินดูไหม
อ่ะ บอกเลย
ค่ะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ถูกมากๆเลยนะคะ ขายแค่ไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนะคะ ถ้าจะให้อ้อมดึงน้ำดึงไฟอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะไม่ใช่ขายราคานี้ค่ะ จะประมาณแสนหกอะค่ะ ถ้าจะให้เดินน้ำนะคะ ก็คือว่าเราอยากจะขายที่ดินให้มันถูกๆ ให้ลูกค้าได้เป็นเจ้าของค่ะ
เดินไปดู เดินไปดูทางสาธารณประโยชน์ แปลงดีสองนี่ทางตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ่า
แปลงที่สองจะได้ถนนข้างหน้ากับด้านข้าง
แต่จะแคบกว่า ด้านหน้าจะแคบกว่าดีหนึ่งหน่อยหนึ่ง
อืม
แต่ได้
แต่จะได้ถนนด้านข้างตลอดแนวที่ดินเลย
ถนน นี่นะครับ ถนนโอเค
ประมาณนี้
โอเค บรรยากาศเป็นไงดูแล้ว
โล่งๆ แดดกำลังดีเลย
หันหัน
บรรยากาศดีค่ะ
เหมาะทำอะไรมั่ง
ค่ะ ที่ดินเหมาะนะคะ ทำการเกษตร บ้านพัก บ้านสวนนะคะ ที่ดิน เอ่อ บรรยากาศโปร่งโล่งสบาย เอ่อ ที่ดินต่ำกว่าถนนคอนกรีตประมาณ สามสิบ เซนนะคะ และก็น้ำไม่ท่วม น้ำไม่ท่วมบรรยากาศ ถึงต้นไม้ต้นใหญ่นู่นเลย แนวเขตท้ายที่ดินนะคะ บรรยากาศดีนะคะ มาทำโคกหนองนาขนาดเล็กได้ค่ะ ปลูกพืชผักอะไรก็ได้นะคะ ไม่ถึงวัน เหนื่อย เนี่ยค่ะ แปลงที่สองก็จะได้ต้นไม้ไปด้วย แต่น่าจะอยู่ในแนวเขตอีกแหละ
สุดแค่นี้
ใช่นะคะ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าต้นไม้ใหญ่จะอยู่ในแนวเขตได้ไหม
ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่เนาะ
อืม
อยู่ของข้างเคียง นะคะ ท้ายที่ดิน ท้ายที่ดินก็จะเป็นอย่างนี้ บรรยากาศเย็นมากเลยลมเย็น นี่ขนาดเรามาถ่ายตอนเที่ยงแล้วเนี่ย
จะเดินไปไหนนะ
ไม่รู้ ลมเย็นจังเลยเหนื่อย เดินแค่นี้ก็เหนื่อย หน้าข้างหน้าที่ดินก็จะเป็นประมาณนั้น วิวเขา ท้ายที่ดิน ประมาณนี้
โล่งมากโล่ง
มันจะโล่งๆ มันจะไม่ทึบมาก
อ่า
นะคะ แล้วก็บรรยากาศดีมีเพื่อนบ้านน่าอยู่ค่ะ
เดี๋ยวลอง
น่าอยู่มากเลย
ลองเดินไปดู
อ่ะพี่เดินไปดู
แนวเขตก็อยู่ประมาณนี้นะครับ แนวเขต อยู่ประมาณนี้ นี่แปลง ดี หนึ่งนะ นี่ผมยืนอยู่ท้ายแปลง ดี หนึ่ง
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ที่ดินแปลงนี้สวยใช่ไหมคะ แปลงนี้นะคะมีอยู่สองล็อกด้วยกัน ล็อกละ สามแสนสามหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เฉลี่ยแล้วตกไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ โฉนดครุฑแดงนะคะ พร้อมโอนด้วย ลูกค้านะคะ สนใจก็นัดชมที่ดินจริงได้นะคะ ที่ดินแปลงนี้นะคะ ห่างอบต.เด่นใหญ่ เก้าร้อย เมตรนะคะ ห่างถนนลาดยางที่เราเข้ากันมาเมื่อกี้นะคะ หนึ่งกิโล ห่างวัดเด่นใหญ่ สี่ กิโลนะคะ ห่างตลาดหันคาเซเว่นซีเจ ซี พี Fresh Mart นะคะ ธนพลเซ็นเตอร์ ธนาคารกรุงเทพกสิกรออมสิน ธนชาติ ธกส สหกรณ์ที่ว่าการอำเภอสถานีภูธรนะคะโรงเรียนอนุบาลหันคา โรงเรียนอนุบาลกิจกร โรงเรียนหันคาพิทยาคมนะคะ การไฟฟ้าการประปา สิบสาม กิโลเท่านั้นค่ะ แล้วก็ห่างถนน สามสี่ศูนย์ สุพรรณชัยนาทจากแยกวังกระชายนะคะ ยี่สิบสี่ กิโล ห่างตัวจังหวัดชัยนาทนะคะ สี่สิบสาม กิโล ห่างเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลค่ะ เราซื้อที่ดินไปนะคะ
เนี่ย
จากอยากจะขอน้ำขอไฟ เราก็อาจจะมีบ้านอยู่หลังหนึ่ง แล้วก็มีทะเบียนบ้าน แล้วก็ขอขยายเขตน้ำไฟได้นะคะ เพราะว่าอยู่ห่างไม่ห่างอบต.ด้วยนะคะ ในราคานี้นะคะ ไร่ละ หนึ่งแสนสามหมื่นห้าพัน บาทนี้ที่ที่ที่อย่างเดียวนะคะ แต่ถ้าอยากจะให้อ้อมเดินน้ำเดินไฟให้มันก็จะไม่ใช่ราคานี้อะค่ะ ก็อยากจะให้ลูกค้าเป็นจับจองเป็นเจ้าของในราคาที่ย่อมเยานะคะ เศรษฐกิจอย่างนี้ก็อยากจะให้ลูกค้ามาเอ่อพักอาศัยบรรยากาศธรรมชาติโล่งๆวิวลูกทุ่งลูกทุ่งเงี้ยค่ะ
อยากให้ลูกค้าได้ราคาถูกๆ
ใช่ อยากให้ลูกค้าได้ราคาถูกๆนะคะ ก็ ลูกค้าท่านใดสนใจอยากจะนัดชมที่ดินจริงนะคะ กับทางอ้อมก็สามารถเข้ามาในชื่อเพจนะคะ เป็นเพจนะคะ เป็นแอดไลน์ ไอ ดี แล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ หรือว่าลูกค้าจะจับ จี พี เอส มาที่อบต.เด่นใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เดินทางมาประมาณ เก้าร้อย เมตรที่ดินของเราอยู่ฝั่งซ้ายมือค่ะ ที่ดินติดถนนคอนกรีตนะคะ จากบ้านเด่นใหญ่ไปบ้านสาแก้วนะคะ สามารถเข้าออกได้สองทางเนาะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ